เป็นข่าวแล้วก็มีคำถามอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับกำแพงของโครงการ หรือไม่ก็กำแพงของโรงงาน หรืออะไรก็ตามที่เขามาสร้างทีหลัง ว่าเขาสามารถจะสร้างถมดินแล้วก็สร้างมาสูงกว่าบ้านข้างๆที่ข้างๆได้แค่ไหนทำได้หรือไม่ตามกฎหมาย จริงๆแล้วทำได้ครับทำได้แบบไม่มีตัวเลขกำหนด หรือว่าบังคับไว้ด้วย จริงๆครับไม่มีครับแต่ว่าการทำนั้นต้องทำให้ถูกกฎหมาย เช่น ถ้ามีการถมดินมากพื้นที่เยอะกว่าที่กฎหมายกำหนด ถมดินสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด ก็ต้องไปขออนุญาต แล้วในการขออนุญาตมันก็จะมีกฎหมายกำกับไว้อยู่แล้วว่าเฮ้ยคุณต้องทำกำแพงกันดินนะ ต้องไม่ให้เกิดความเสียหายเดือดร้อนรำคาญแก่พื้นที่ข้างเคียงนะ อันนั้นเขาจะกำกับไว้แค่นั้น แต่เขาจะไม่ได้กำกับไว้ว่าห้ามถมดินสูงกว่าเกินกว่าเท่าไหร่ หรือขุดดินลึกเกินกว่าเท่าไหร่ เขาแค่กำกับว่าต้องมีวิศวกรต้องมีการขออนุญาตต้องมีการออกแบบโครงสร้างเพื่อป้องกัน เขากำหนดไว้แค่นั้น เพราะนั้นลุงช่างก็ต้องตอบตรงๆครับ เวลามีข่าวขึ้นมาที่บอกถมดินสูงท่วมบ้านเลยเขาทำได้ไหม ถ้าเขาอยากจะทำเขาทำได้ครับ แต่ต้องทำให้ถูกต้องในขณะเดียวกันก็ควรจะต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อเพื่อนบ้านด้วยนะแต่เราต้องเข้าใจว่าโดยกฎหมายแล้วอนุญาตให้ทำได้ ถ้าทำทุกอย่างถูกต้องตามข้อกำหนดทางกฎหมาย อันเนี้ยเราต้องรู้จริง ๆ ว่าเอ้ยเขาทำได้หรือไม่ได้ ส่วนมีผลกระทบ เราอยากจะร้องเรียน อยากจะพูดคุย อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคนที่ได้รับผลกระทบ สามารถจะพูดคุยร้องเรียนได้ ไม่มีปัญหา ก็บอกให้รู้ไว้นะครับ เพราะว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้บ่อยนะครับ บ่อยแล้วก็ถามกันมาบ่อย